สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องเงาสุภูสุขคนนะครับ วันนี้พบกับฟงวิน Channel ครับ วันนี้พาพี่พาน้องมากิน หอยเชอรี่ครับ หน่วยใหญ่ครับปูด หน่วยใหญ่ครับพร้อมด้วยเสี่ยเต่าครับวันนี้แล้วก็สะสมครับเพื่อเอาครับวันนี้ เอาแซ่บๆร่วมกันครับพี่น้องเอาฝากพี่ตอนน้องนะครับ โอ้ไรยายห้างครับวันนี้ครับ เอาเสี่ยเต่าทายยังเลยเอาลุยไป เอา
ถ้าจะบอกแล้ว
เฮ้ย บอกแล้วยังกินหล่นแล้วเนาะ อืม แล้วครับ อืม
ตัวใหญ่
โอ้โห
ๆสมแท้
อืม อืม ตักโหลดคนนี่นี่โหลด เอาตาออกเรียบร้อยครับพี่น้อง อืม ให้หมอให้หมอมันคือ อืม ก็หน่วยใหญ่เลย
อืม
แซ่บครับ อืม อืมช่วยบอกเสียเจ้า
อืม
อืม อืม อืมนี่แซ่บมันบ่ ฮะ
แซ่บอยู่
อืม หมูให้แฝดบ่เนี่ย อืม อืม
แซ่บเนาะ
อืม ที่เก่าที่เดิมครับ บรรยากาศร่มเย็นๆครับคือเก่าครับ อืม เอาใส่มือแล้วบัดนี้ สุดยอดครับ กรุบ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 เลย อืม จั่งใด ยำยากบ่ แข้วบ่ดีแนวนั้นแหละ
อันใหญ่หลายยำยาก
ขอเบิ่งหานิ้วโลดมันแซ่บ
อืม
อืม
กินคำใหญ่ๆเป็นตาแสบแน่ เสี่ยเต่าเอ้ย
<laughs> อ่าอยากกินข้าว
อ่าอ่าอ่ะ มันเป็นตาแสบตาแสบไม่ได้เสี่ยเต่า
อืม
อืม
พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งข้าวเหมาครับไม่ใช่ข้าวเหมา นี่ครับ อืม
ลมคัก
อืม
ลมคัก
ลมบ่
อืม
ลมแล้วเนาะยามมันเนาะ หิมะตกมันก็บ่แม่นแหล้ว แม่นอยู่บ่
แม่น
อืม บ่แม่นอืมจั่งใด อิหยังนี่อยู่ใน คืออยู่ในหลืบคักแท้ แม่นบักหอยอยู่บ่
บ่ให้เขาไง
หอยจ่อยบ่นี่โอ๊ย ตั๋วกันแล้ว
อืมลมขนาด
ลมวีวีพี่น้อง เนาะ อืม อ้าย ตอนเกรงใจบ่นี่ โอ้ยใหญ่แต่ใหญ่แต่บัง อืมตนลงนี่เลยโอ้ยใหญ่อยู่ตัวนี้ เก็บเก็บ โอ้ อืม อืมอืม เฮ้ย นี่ครับ
อืม
โอ้
ยังบ่มีไหนอุ่น
ใช่ หอยอะไรคือมีใน หอยยังมีใน
หัวหัว
อืม
เป็นอันยัดปิดหมองบ่
อืม อ่ะ พ่อ เมื่อสุดท้าย ไม่เกรงใจ
เอาเงิน
บ่เอารถ
เอา
เอาละ
ว่ะ
อ่าสุด
เอายังจังได๋ห่วย คือบ่ออก <laughs> เอา เอาแล้ว
เอาแม่นี่ส่ง
มันยากบ่ซ่าหลาย
ได้กินบ่เนาะ
ส่งส่งสิบ่ได้กิน ว่าหน่วยสุดท้ายก็คือยากแท้ ฮ้าย ยัดเลิกโพดคือ ฮะบ่เอาดอกพอ เอาเบิดแล้วครับพี่น้องเหลือผัก สามเส้น <laughs> เหลือแต่แจ่วครับบัดนี้ กับไม้จิ้มกับถาด แซ่บหลายว่าซั่น สำหรับมื้อนี้นะครับ เอาก็เอามาฝากพี่ตอนน้องครับแซ่บๆนำกันครับ กับบรรยากาศลมเย็นๆครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ FONGWIN Channel ด้วยครับ ก็แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ผมนะครับฟงวินครับ พร้อมโดย เสี่ยเต่าครับ เสือเหลืองมื้อนี้ มื้อนี้ เสื้อเสือเหลืองครับ แล้วก็ สะสมครับมื้อนี้ แซ่บๆครับกันครับมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็มื้อนี้ สามคนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ